ความสนุกฟรีเริ่มกันตั้งแต่ 10 โมงเช้าในวันอาทิตย์ที่ 1 กันยายน 2567 Network
ติดตั้งรีโมท ปุ่มอัปเกรดสตาร์ทนะครับตัวนี้ ใช้กับรีโมทเดิมที่มาจากรถนะครับ สั่งล็อกนะครับ ปุ่มก็จะไม่ทำงานนะครับ หลังจากสั่งล็อกนะครับ สั่งคลายล็อกนะครับ ปุ่มก็จะกลับมาทำงานนะครับ สั่งล็อกนะครับ ปุ่มจะไม่ทำงานนะครับ สั่งคลายล็อกนะครับ ฟังก์ชันของปุ่มสตาร์ทนะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ จะได้ไฟ ACC วิทยุนะครับ
ถ่ายทอดอารมณ์อย่างมาก
กดอีกหนึ่งครั้งนะครับ จะได้ไฟ on เช็คระบบแผงหน้าปัดนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการสตาร์ทนะครับ ไม่ต้องเหยียบเบรกนะครับ กดปุ่มหนึ่งครั้ง ระบบก็จะบนปิดระบบให้นะครับ ถ้าต้องการสตาร์ทนะครับ เหยียบเบรกค้างไว้ได้เลยนะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ ถ้าต้องการดับเครื่องนะครับ เหยียบเบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้ง ระบบก็จะปิดลงนะครับ ฟังก์ชันสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับ กดล็อก3ครั้งนะครับ 1 2 3 เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ ขณะที่เครื่องยนต์สตาร์ทอยู่รถจะล็อกอยู่นะ ฟังก์ชันสตาร์ทนอกรถนะครับ
เครือข่ายของคนฟัง
หลังจากที่รถสตาร์ทด้วยระบบนี้จะไม่สามารถกดคลายล็อกที่รีโมทได้นะครับ ต้องใช้ฟังก์ชันในการเสียบและเปิดด้วย กุญแจนะครับ ก็เข้าไปที่รถนะครับ เหยียบเบรกหนึ่งครั้ง
Network on Tour
เครื่องยนต์จะดับไปนะครับ เพราะว่าเป็นระบบ safety นะครับ ต้องกดคลายล็อกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็สตาร์ทใหม่
ความสดรุ่งนิสาปานชีวา นัดกันเลยค่ะว่าเรามีเจอกันแน่นอนที่
ระบบก็จะสตาร์ทปกตินะครับ
Network on